ไปอัดเพลงในโบสถ์
พี่น้องตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะพี่น้องพูดบูมกรีดยางทุกคน
บวชนาน
เก็บขี้ยางวันนี้เมื่อยค่ะที่จริงเขาก็ต้องท่าหนายางแต่ข่อยอัน ท่าขี้คานอันนี้ผ่าขี้ริ้วเด้อพี่น้อง <laughs> เก่งอันบ็อกเซอร์เก่าบูมข่อยกำลังดังไฟพี่น้องวันนี้ซื้อหมูมา
ยังไม่ถึงตอนนั้น
ซื้อหมูลดราคาอยู่โลตัสมา มาสิมาปิ้งกำลังอันรอฟืนอยู่พี่น้อง
ตลอดนะเคยคิดแล้วมานั่งนึก
3 ทุ่มกว่าเจนเย็นบ่ฟ้าว ทั้งต่อเขาก็ใหญ่ไว้อยู่พี่น้อง6 มื้อแล้ว
ไม่สึก กลัวมากเลย
ใหญ่ไว้อยู่ยังวะ
เรื่องเมียบางทีมัน
วันนี้ปวดขา
จุกจิกจู้จี้กวนใจบางที
เก็บขี้ยางปวดขาแห้งพี่น้อง
ไม่กล้าบวชเพราะ
<laughs> เหล็กปิ้งนี่ เหล็กปิ้งกันเก่าๆนี่แหละให้เป็นทานจังน้อยพี่น้องก็สิปิ้งหมูนี่ อันนี้ก็แจ่วจ้ะพี่น้องแจ่วพริกดิบแจ่วอันนี้แหละไปเก็บมาตัน ทียานี่ พริกชี้ฟ้าดิบนี่ นี่ พริกอันนี้แหละนี่ บอกชัดจังน้อยนะพี่น้องนี่ พริกอันนี้แหละไปเก็บอยู่อันของยามา ก็ข่อยมีอันบักเขียต้ม ไปกินกับอันปิ้งอันนี้แหละพี่น้อง
ไม่ได้หายไปไหน
ปิ้งหมูนี่แหละ
จะจ้าง ก็เหมือนเดิม
ก็มีตำแจ่ว
ไปที่เพจ
รอไฟจักหน่อยก่อนพี่น้องเป็นทางเขาก็สิปิ้งนะพี่น้องเนาะ
เอนเตอร์เทนเมนต์ครับทางค่าย
รออยู่ชิวบรรยากาศเดี๋ยวตอนนี้ เบิ่งอัน YouTube นะเบิ่งรายการซุปเปอร์มัม
พันก็ดังนะใช่ไหม
ตามรอไฟเป็นพี่น้อง
ไปรับรางวัลมาด้วยกันน้องพัน
มาพี่น้องกำลังปิ้งเลย หมูสามตอนนั้นไฟกองบักใหญ่เอาเลยโอ้อยู่ในคลิปอันอยู่ในคลิปมันคือ สีทางงามแต่สีชมพูพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องต้มบักเขียข่อยนี่ บักเขียก็มาจากสวนยานั่นแหละอยู่ข้างอันบ้านข่อยที่อยู่หน้าแหละอันบักพริกนี่ก็ของยาบักเขียข่อยต้มบักเขียกินกับอันแกงหน่อไม้ใส่ลูกโดดนะพี่น้อง สดกินแกงหน่อไม้ใส่ลูกโดดแล้วก็นี่แหละ บักเขียกับหวานดีดี ก็บ่มักเนี่ยเนาะนักมักบ้านๆเฮาล่ะพี่น้องเนื้อก็ได้ที่เราดีก็ใส่รสดีใส่รสดีแล้วก็ใส่ซอสนี่แหละซอสแล้วก็ใส่เกียร์เท่านั้นแหละพี่น้องมักแบบบ้านๆนี่แหละให้มีรสมีชาตินิดจักหน่อย หมูก็หมูลดราคาแล้วพี่น้อง เก็บขี้ยางก็เก็บไม่ๆก็ได้กินเนื้อกินหนังอยู่ หลังๆไปจักแต่3-4มื้อก็กินไข่กินมาม่าเด้อพี่น้องเอ้ย ประกันสังคมข่อยยังบ่จ่าย3 เดือนแล้วพี่น้อง อันที่ย่างนะข่อยบ่ได้หลายที่พี่น้องไปว่าอันข่อยอันยังก็ ข่อยท่าหน้ายางแล้วที่นี่ฝนมันตกใส่นะพี่น้องกรีดแล้วมันก็บ่ออกคันนี้ข่อยเลยว่าเก็บซะเก็บชุดนี้ออกข่อยสิท่าหน้ายางไว้ซั่นเด้ ที่ข่อยท่ามื้อนั้นละ4 ทุ่มมัน4 ทุ่มแล้วอิหยังก็ว่า อันท่าแล้ว5 ทุ่มฝนตกตี 4พี่น้องยามันก็บ่เข้าอันนั่นนะเข้าเนื้อนะมันก็ออก นี่กรีดไปยางก็บ่ออกบูมมันก็ขี้ข้านกรีดนะพี่น้องมันกรีดอยู่ข้างล่างพุ่นนั่นแหละ กรีดไปยางก็บ่ออกน้ำยางบ่ออกมันก็เลยว่าเก็บขายซะพี่น้อง ก็ได้เงินหลายดอกกัน ยางกันขายไปยืมหนี้แต่อยู่มาแล้ว1,000เนาะ ขายขี้ยางก็หักหนี้แล้วก็เหลืออยู่1,000กว่าบาทเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ประกันสังคมกับท่านใจแล้วเขาสิตั้งใจกรีดดีๆอยู่รอบนี้ ท่าหนายางว่าสิท่าหนายางมื้อนี้ข่อยปวดขาหลายเขาเลยบ่ท่าหนายางซะพี่น้อง บูมาเลยกรีดยางอันสิดายก็เลยกรีด ก็ได้นำยางจักหน่อยพี่น้องข้างล่างน่ะบ่ออกเลยข้างบนยังพออันนั้นอยู่ เก็บขี้ยางเมื่อยว่าซ่านเหมือนข่อย <laughs> เมื่อยหลาย ปั้นขาไม่ข่อย ข่อยก็เลยบ่ได้ไปท่าหนายางก็เลยนั่งปิ้งหมูซะ ไปบูมไปกรีด พี่น้องนี่ ข่อยไปพริกหมูพี่น้องท้ายสุเบิงพี่น้อง ก็อยากท้ายเนื้อยังให้เบิ่งดอกคุยกับพี่กับน้องก็ซื้อพี่น้อง คุยกันเว้าตามภาษาบ้านๆนั่นแหละคุยถามแต่ละทุกข์สุขดิบกันเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเนาะพี่น้อง คลิปมันบ่มีหยังดอก แล้วข่อยเว้านำหมู่เจ้าไปซื้อนี่แหละ แล้วข่อยพริกกันเนื้อก็พี่น้อง ก็สิ ถ่ายคลิปอีกจักหน่อย กำลังพริกพี่น้องเอ้ยนี่ มักพอดีอยู่อันรอบที่เราปิ้งกับบูมันอยากหนักเข้มอยู่พี่น้องใส่ทั้งเกียร์ใส่ทั้งอันรสเกียร์ทั้งรสดีทั้งน้ำปลาทั้งซอสนะเข้มมาสั่นไปกินกับเขาใครเนี่ยพี่น้องแจ้งดีว่านี่เขาเอาหมอแบตขึ้นนี่ เขาเอาหมอแบตหอยทั้งฝานี่ พระเจ้าน้องคอยได้เบิ่งง่ายๆเวลาข่อยถ่ายคลิปแล้วมันนั่นตะกี้เอาหมอแบตใส่หัวมันก็เบิ่งยากนะพี่น้อง เขาว่าสิเว้าอันว่าตะยูมาสอนอีหวกแต่พี่น้องมื้อนี้ตะยูมาเอาอัน ก่อนจียางไปขายให้เขาก็เลยว่า อันยุสาอันนั้นหวกหลายๆ แต่เยอะว่าพอดีแล้วกูที่สอนไปกินแรงพะนะเอาขี้ยางไปขายก็เล่นข่อยขอไปเอาเงินกับตะยูก็เห็นแต่บักตะขายของลูกเพิ่นแหละสงสัยตะยูมาสอนหวกกับเมียเห็นแต่บักตะอยู่หั่นล่ะขอไปเอาเงิน เอาพีดไปนำ <laughs> ที่แรกว่าสิบ่ไปนำเอาไปนำก็ไปรู้ใส่ขนมโหลดมันน่ะ ก็สิแม่นมาสอนอีหวกตัว ข่อยอยากถ่ายคลิปอยู่ยังว่าเดินที่แรกแต่อยู่ว่าสิข่อยรออยู่อันนี้ถ้าเอาเงินเนี่ยข่อยเลยว่าโอ้ยบ่าย 3ข่อยสิไปรับหลานซั่นดอก อยากเบิ่งอยู่เพิ่นสอนไปแต่ได้หลายหลายลีพี่น้องหวกกล้องข่อยถ่ายมันบ่ค่อยถ่ายบ่ค่อยติดปานใดแต่ว่าโอ้หวกหลาย คือสิมีหลายหวกก็ดอกข่อยว่ามันหวกอันขี้ต้มปาดหวกกบหวกอันเกียงขากน้ำก็ว่าจักดอก แต่อยู่ว่าเบิ่งอันบักบูมันว่าหยังก็บ่เป็นหวกอันขี้ต้มปาดเด้อแต่อยู่ว่าเอ้ยหวกขี้ต้มปาดแต่ยังกินแซ่บปะนะ ว่าไปอีก ข่อยว่ามีหัวกบพร้อมที่ข่อยทายข่อยเห็นตัวสีน้ำตาลในสมัยตะกี้ข่อยสอนแต่ข่อยเป็น ความจำข่อยเต็มเอ้ยพี่น้องเอ้ยกำลังฝอยดีๆกำลังฝอยเรื่องอีหวก ก็อยากท้ายให้หมู่เจ้าเบิ่งเนี่ยปู่อยู่มาสอนหาโมงข่อยไปเอาเงินเนี่ย เงินอยู่บ้านเพิ่นบ่ได้มาสวนยางข่อยอยากท้ายให้หมู่เจ้าเบิ่งหลายคักอีหลีเด้ เพราะว่ามีหอดหัวกบแล้วตัวสีน้ำตาลตั้งแต่สมัยได้กี่ข่อยเป็นน้อยข่อยสอนก็เป็นตัวแบบนี้ตัวสีน้ำตาลหัวกบอะ แต่ข่อยสิมีหัวเขียงขากนั่นแหละข่อยเบิ่งอะหัวเขียงขากกับหัวขีดต้มปาดบ่ แต่ว่าหัวกบก็มีก็สิหลายอย่างผสมกันแต่อยู่ว่ากินได้เบิดแหละพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังพี่น้องมาเว้ากับหมู่เจ้าซื่อๆเอากล้องเขามาล่อเดี๋ยวข่อยนี่ กล้องเขาเตรียมพร้อมแล้วเตรียมกินแล้ว นี่มันก็เท่าใดวะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะพี่น้องข่อยนั่งรอทานนี่นั่งหลินไป นี่ชิวๆจักหน่อยพี่น้อง ชิวปิ้งหมูปิ้งหยัง ยังแจงนะพี่น้องนี่จริงๆก็พอได้แจงนี่เยอะนะพี่น้อง คุยเหรียญน้ำซื้อพี่น้องเอ้ย ว่ามีหยังดอกข่อย หาคุยกับพี่กับน้องไปเสร็จแล้วบอกคนเดียวไปตามภาษาข่อยแหละ ปิ้งหมูสู้เบิ้งพี่น้อง หาคุยน้ำผีน้ำหนองไปคลิปกับสีย่างในจักหน่อยเด้อพี่น้องมีแต่ความเบา โง่ฝอยไปเถอะละ ก็สิได้ปิ้นหมูอีกอยู่ เดี๋ยวสุกเขาสิท้ายสู้เบิ้งเหรอพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คลิปนี้ก็ซ้ำนี่กันเขาสิเบิ้งหมูกัน ไปท้ายสู้เบิ้งอีกดอก ปิ้งหมูดีๆกัน พี่น้องกำลังพลิกเลื่อนไฟหมอแบดยันหมูเจ้าไว้เห็น สีมันเหลืองเลยพี่น้องแต่หมอแบดมันซองนี่ตอนนี้กำลังเบิ้งโหนกระแสว่าหันเบิ้งซุปเปอร์มัมพี่น้อง
ทุกงานครับ
กำลังพลิกเลยพี่น้อง
แล้วยังไงเอาแล้วยังไงอันนี้เขาติดต่อเขา
มาแล้วพี่น้องก็ได้หิวเขากินน้ำขวก็พริกไล่นี่ก็ยังมันสุกปะทัว ชิวๆแต่นี่ก็สิเขา4 ทุ่มแล้วพี่น้องบูมันถามมันเริ่มหิวเขาแล้ว นั่งชิวๆไปพี่น้องเย็นๆไปเอ้า
ทางผู้ใหญ่ที่
สบายสบายใครอยู่มื้อนี้บ่ค่อยยุ่งข่อยอยู่ไกลเตาไฟกับบ่จักพี่น้องนี่ ส่วนหมู่เจ้าคุยซื่อๆข่อยก็เริ่มหิวข้าวแล้วล่ะนี่มาเด้อพี่น้องข่อยปิ้งสุกก่อนข่อยจังค่อยสิถ่ายซุเบิ่งเด้อพี่น้องสิก็ นี่ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะ
พี่หนุ่มจะมาเป็นก็เขาคิด
ฮะพี่น้องกำลังสุกเลยแบบเขาวิดีโอมันคือสีซีดแท้ สีบ่ผ่านเลยพี่น้องกำลังสุก
ไทยบัวถูกไหม
โอ้มหิวข้าวยัง
นี่ไงทายไม่ถูกพลังเยอะขนาด
กำลังสิสุกแล้วเนี่ย
ยืนกับ
มา พี่น้อง จริงสีมันเหลืองเด้พี่น้องเขากล่องมันคือแหล่คือดำแท้ พี่น้องมากินน้ำข่อย4 ทุ่มแล้วนี่ หืม ข่อยให้มันสุกดีๆพี่น้อง กระดูกก็สิได้ให้หนูดีแล้วดีไปแล้วหนูดีกินนั่นเขากับแกงหน่อไม้ มันไปอยู่เป็นหมู่ไว้ไงมันยังก็กรีดยางคือกันพี่น้องเขาบ่อยากมันอยู่โดนดอกอัน ไงแล้วอยู่คนเดียว อีโคลามันก็ตายแล้วพี่น้องมันท้องอ่ะไม่ไงฉีดยาคุ้มให้มันตัวขาวๆตาดำๆพี่น้องคนใดเคยเบิ่งคลิปข่อยนะ มาตายแล้ว มันมีลูกแง่ไปฉีดยาคุมมันก็เลยตายพี่น้องบักด่างเขาก็ตายคือกัน เหลือแต่อีแข็งแข็งมันก็กัดเกือบขาดคู่นึงพุ่นน่ะแท้เกือบบักพีดอีก <laughs> มันเป็นบ่าอย่างแม่ว่ามันห่องนะเนี่ยมันขึ้นแต่บักด่างตายไหมแต่อย่างหัวเตะหัวอีแข็งก็ไปนอนหลีอยู่หลังบ้านนี่พี่น้องบักการนอนหนาบ้านนี่กินมันนอนกับบักด่างนะมันเห็นผีบักด่างก็ได้บุ มันไปนอนอยู่หลังหนาหลังบ้านแล้วไปนอนนั่นตามประตูค่อยยังเปิดประตูก็ตามแต่อีแข็ง มันย่านบักด่างก็จักพี่น้อง พี่น้องท้ายสุเบิงสนิทเราเคยกินเขาแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้าพี่น้องคลิปนี้บ่มีอย่างหรอกของเบาเหรียญกับหมูเจ้าซื่อๆมาปล่อยน้ำเจ้าซื่อเพราะข่อยบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงคลิปแต่ต่อคลิปเดียวซื่อข่อยอยากเก็บขี้ยางจ้ะพี่น้อง นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้าพี่น้องนะกินน้ำข่อยนี่กำลังสุกเลยพี่น้อง กำลังแสบมาปั่นกับอันจ้ำเจียวนี่ จ้ำเจียวแบบอันนี้จ้ำเจียวพริก ในกล่องก็สิแหล่เนี่ยพี่น้องตำแต่หมู่บ้านก็บอกอันต้มบักเขียพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าภาพยังบ่คงทีเดี๋ยวซีดเดี๋ยวสดอยู่ <laughs> คลิปนี้ก็สวัสดีจ้าพี่น้อง